จริงๆผมว่า EEC เนี่ยจริงๆแล้วก็คือการพัฒนาเมืองใหม่นะครับของประเทศไทย ซึ่งทางภาครัฐเองก็ plan ที่จะสร้าง New S-Curve การทำพวก New Industrial Economy ทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็การนำมาซึ่งตัวระบบ Infrastructure ใหม่ก็คือเรื่อง High Speed Train ในการเชื่อมต่อกับสามสนามบินนะครับ สิ่งที่ภาครัฐลงทุนไปเนี่ยมันจะก่อประโยชน์สูงสุดเนี่ยให้กับการสร้าง New S-Curve ให้ประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองมองว่า EEC เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ งบประมาณสำคัญสำคัญเนี่ยได้อนุมัติและเริ่มลงไปทำโครงการแล้วนะครับไม่ว่าการทำพัฒนาสนามบินอู่ตะเภานะครับการทำท่าเรือแหลมฉบังเฟสที่สามนะครับหรือการทำ High Speed Train ที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพเนี่ยไปถึงสนามบินอู่ตะเภาคือระยองนะฮะมันจะเกิดการพัฒนาเนี่ยทั้งในแง่ของอุตสาหกรรมใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของอุตสาหกรรมเดิมเนี่ยจะ คนที่อยู่พักอยู่แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนถิ่นฐานกลายเป็น จากที่เช่านะครับแล้วก็จะขยับขยายเนี่ย เป็นอุตสาหกรรมของการทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับการอยู่อาศัยตัว Infrastructure เนี่ยจะนำมาซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดในเมืองไทยมานานแล้วนะครับผมเข้าใจว่าเราพัฒนาตัว EEC รอบแรกเนี่ยคือเมื่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้ววันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ การพัฒนาส่วนใหม่นะครับซึ่งจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่สูงกว่าเดิมมากๆนะครับ เรามองส่วนนี้ไว้อยู่แล้วนะครับเราเริ่มเข้าไป acquire ที่ดินเนี่ยตั้งแต่เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็ผุดโปรเจกต์เป็นเมกะโปรเจกต์ขึ้นมานะครับใจกลางศรีราชาแหลมฉบังนะฮะตรงนั้นเรียกว่า Origin Smart District นะครับซึ่งพัฒนาจนครบเฟสแล้วนะครับใช้เวลาประมาณพัฒนาสามปี มีทั้งคอนโดมิเนียมเนี่ยประมาณห้าอาคารนะฮะมีอาคาร สูงอาคารเตี้ยนะครับตัว อาคารสูงเนี่ยเราทำอาคารสูงถึงสามสิบชั้นนะครับคู่กับโรงแรมเป็น Business Hotel Holiday Inn Suite เนี่ยเราเข้าไปเปิดให้บริการแล้วนะครับเรามีพื้นที่ Retail มี ตัว Portable Mall นะครับเมืองแบบนี้เกิดกับพื้นที่พัฒนาใหม่แบบนี้ในส่วนของกำลังซื้อเนี่ยแน่นอนระดับหัวกะทิของประเทศนะครับวิศวกรนะครับกลุ่มที่เป็น High Technology นะครับในปัจจุบันเนี่ยเราเก่งมากในส่วนของ Auto Industry นะฮะซึ่งมองว่าเราเป็น Detroit of Asia อยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ Origin เองเนี่ยเห็นศักยภาพตรงนี้แล้วเราก็ไปผุดอีกเมืองหนึ่งนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดเมืองใหม่ชื่อ Origin Smart City ระยองนะครับซึ่งได้รับการส่งเสริมจากดีป้าเป็น Smart City ที่เป็นการทำ Mixed Use ประเภท Real Estate Base เรามีทั้ง Commercial Property มีโรงแรมมีศูนย์การค้าด้วยในเมืองระยองเนี่ยที่เราเปิดมูลค่าโครงการประมาณหมื่นล้านนะฮะ ผมว่ามาทำความเข้าใจนะครับ สิ่งที่ ได้ได้นอกเหนือจากความรู้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ business connection นะครับผมเข้าใจว่าหลักสูตรนี้เนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้สอนเฉพาะไปธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งนะครับวันนี้มันเปิดโลกของ EEC เลย เปิดทุกโอกาสนะครับวิทยากรที่เราเห็นเนี่ยท่านมาจากหลายภาคส่วนนะครับทั้งหน่วยงานภาครัฐนะครับผู้กำหนดนโยบายนะครับก็คือทางดีป้าทางกระทรวงเศรษฐกิจสำคัญสำคัญนะครับกลุ่มที่ดูงาน EEC เองนะครับแล้วก็ องค์กรใหญ่ๆที่เป็น Big Corporate นะครับที่มีบทบาทสำคัญเนี่ยคราวนี้เขามาเล่าให้เราฟังนะครับวันนี้เองก็ผมว่า EEC จริงๆเพิ่งเริ่มต้นยังทำมาหากินยัง keep going เนี่ยบน growth เนี่ยประมาณสักแถวๆประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้ไปอีกสิบปีนะฮะ การเรียนรู้เนี่ยผมว่าถ้าเราไปแล้วก็ไปดูงานไป fill in ไปพบเพื่อนไปเจอ business connection เนี่ยในพื้นที่ศรีราชาซึ่งจัดว่าเป็นเมืองหลวงของ EEC ก็อยากให้เข้าไปชมกันเข้าไปค้นคว้าหาความรู้กันหา business opportunity กันซึ่งคิดว่าการทำ collaboration ต่างๆที่เกิดจากพันธมิตรต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัววิทยากรนะครับหรือว่าตัวผู้เข้าอบรมเองเนี่ยก็คิดว่าจะเกิดการ multiply ตรงนี้ได้อีกหลายเท่าตัวนะครับ